งามบ่พี่น้องงามบ่ นี่ นี่ละจ้ะ นี่ละค่ะน้ำกับธรรมชาติ สวยงามแบบธรรมชาติค่ะ นี่ละค่ะ ใบไม้กำลังผลิค่ะ นี่จ้ะดอกไม้กำลังผลิกำลังออกดอก แม่ท่องให้เบิ่งไป นี่ เป็ดครับเป็ด <coughs> ขอโทษด้วยค่ะก็ไปบ้านแม่โสมากลับมาไม่สบาย <laughs> แพ้ไอ้ฝุ่นแฝเกสรดอกไม้นะจ๊ะ ก็เลยหายใจบ่ออก กลับมาแล้วเป็นไข้เลย นี่แหละจ้ะ